สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดักหนูนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับ กับดักของเรานะครับ ไม่กี่หลังนะครับ นี่ครับ ก็จะเหลือที่ที่ยังไม่เกี่ยวแค่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ประมาณที่สัก 30 ไร่ได้นะครับ ฝั่งนู้นกำลังเกี่ยวครับ นะครับ รถไถติดโหลมนะครับ นะครับ นู้นกำลังเกี่ยวครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะดักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ว่าจะมีผลงานไหมนะครับ นี่ครับ เฮ้ย เจอครับ เหมือนเจอรอยครับผม ใหม่ๆ เลยครับ น่าจะเมื่อคืนครับ นี่ครับ หมายนี้น่าจะมีนะครับ นี่อีกรอยหนึ่งครับ นะครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ แดดกำลังจ้าเลยนะครับ ช่วงค่ำนะครับผม นี่ครับ หมายนี้ครับ มีรอยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม นี่ครับ รอยมันครับ ดูครับ รอยมันเขี่ยหาหอยนะครับผม นี่ครับ ผมได้ใส่แล้วครับ สองคันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นทางที่มันมานะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูทางที่วิ่งนะครับ นี่ครับ มันวิ่งมานี่นะครับ วิ่งไปนู่นแล้วครับ ครับ มันวิ่งไปกินข้าวข้างในนะครับ แต่ผมจะพามาดูที่ดักเลยนะครับ บ่วงนะครับ นี่ครับ นี่คือคันแรกนะครับ ทางเขาสวยมากครับ นะครับ วิ่งมาจากข้างบนเลยนะครับ ลงมานี่นะครับ นี่ครับ ดูทางครับ วิธีการผมนะครับ ไม่รู้ใครจะดักเหมือนผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำรูไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับทางนะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ การใส่บ่วงนะครับ ผมจะให้ห่างจากพื้นดินนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ห่างจากพื้นดินประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการของผมนะครับ นี่คือคันแรกนะครับ นี่ครับ แล้วหลักการของผมก็คือ ใส่ในที่ที่มันแคบๆ นะครับ ผมจะใส่ตรงที่มันทางแคบๆ นะครับ เพราะเวลาหนูวิ่งมันจะวิ่งแบบทำตัวแคบๆ เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ไม่เคยพลาดครับ ผมดักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูครับว่าจะโดนไหมครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นอีกหลังหนึ่งครับ อันนี้กันพลาดนะครับ ผมจะดักแบบนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูทางครับ นู้นครับทางครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าคันนี้พลาด ก็จะมาโดนคันนี้นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ สองคันพอครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูที่ใหม่นะครับ นี่ครับ เจออีกที่แล้วครับ นี่ครับ ทางครับ นะครับ วิ่งลงมาจากนู่นนะครับ วิ่งมานี่นะครับ นี่ครับ ทางสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะดักทิ้งไว้อีกสองคันครับ กันพลาดนะครับ นี่ครับ ดูครับ ฝั่งนู้นแล้วก็เกี่ยวข้าวนะครับ นานี้ยังไม่เกี่ยวครับ เหลือนาเดียวครับ ในโซนนี้ครับ เหลือนาเดียวนะตอนนี้นะครับ ที่ยังไม่เกี่ยวนะครับ หนูน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ ทางสวยมากครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะส่องทางให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูทางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางลงมาจากข้างล่างนะครับ เนี่ยผมจะใส่ตรงนี้ครับ หลังหนึ่งนะครับ นี่คือเทคนิคของผมเลยนะครับ พรางหนูนะครับ ถ้ามันวิ่งลงมาจากคันแทหรือว่าจากขอบสระอย่างนี้นะครับ ไม่พลาดครับ ถ้ามันวิ่งลงมานะครับ จังหวะที่มันวิ่งลงมาครับ มันจะวิ่งเร็วนะครับ ผมใส่แบบนี้โดนทุกคันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับผม เรียบร้อยครับ ดักเสร็จแล้วครับ มาดูครับ นี่ครับ วิธีการดักนะครับ ให้มันห่างจากพื้นสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ดักตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ กันพลาด แล้วก็มาดักอีกตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ทางของมันครับ นี่ครับ ทางของครับ วิ่งเข้ามานี่ มานี่นะครับ นี่ครับ แล้วออกตรงนั้นนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นหมายของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกันนะครับ อันนี้ผมจะมาใส่เฉยๆนะครับ ใส่ก่อนนะครับ มีไม่เยอะนะครับ คันของผมนะครับ ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ นะครับ นี่ก็เจออีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดักไปนะครับ สองคันครับ มาดูทางเขาครับ นี่ครับ ทางสวยมากครับ นี่ครับ ทางมันครับ ดักไปแล้วนะครับ มันจะวิ่งขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ ถ้าดูในกล้องมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางมันสวยนะครับ มันวิ่งแบบ วิ่งกับหญ้านะครับ ดูครับ นะครับ ดูครับ ทางมันครับ นี่ครับ ตรงนี้ใส่ไปสองคันนะครับ พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ตัวนะครับ นี่ครับทาง มันมองกับกล้องไม่เห็นนะครับผม แต่ว่าถ้ามองอยู่ที่ผมมองนี่คือชัดเจนมากนะครับ นี่ครับ ทางสวยนะครับ ทางมันวิ่งมาข้างคันแทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่อีกนะครับ นี่ครับ อีกไม้หนึ่งครับ นี่ครับ ดูรูมันครับ โอ้โห เหมือนจะไม่มีนะครับ แต่ว่ามีนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ โอ้โห นี่ครับ หมายเด็ดนะครับ หมายนี้ ดูครับ ดูข้างในครับ อื้อหือ ดูทางครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ FC ดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับ ดูทางครับ สวยมากครับ ดูครับ ดูทางหนึ่งครับ ดูข้างล่างครับ อื้อหือ ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำนะครับ นะครับ นกกระยางขาวครับ เนี่ยครับ หมายนี้บอกเลยนะครับว่าเด็ดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย รูมันครับ ออกมาจากตรงนี้ครับ นี่ครับ หมายเด็ดครับผม นี่ครับ รูมันครับ ดูทางครับ นี่ครับ นี่ครับ วิ่งออกมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม นี่จะเป็นทางมันครับ นี่ครับ หมายของเราครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นะครับ นกกระสานะครับผม บ้านผมอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นะครับ นะครับ ครับ อันนี้เป็นข้าวที่เกี่ยวแล้วนะครับผม นี่ครับ ดูครับ นกกระสาครับ เดี๋ยวผมใส่บ่วงดักก่อนครับ ครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเรานะครับผม ดูครับ ดูครับ นกกระยางขาวนะครับ เต็มเลยครับ ดูครับ สามตัวครับ อื้อหือ เนี่ยครับ นี่อีกหมายหนึ่งนะครับผม ผมว่าหมายนี้น่าจะมีแน่นอนครับ หมายนี้ผมก็มาใส่ทุกปีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูนกกระยางครับ บินไปครับ สองตัวครับ หมายนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เนี่ยครับ ปีกนกกระสานะครับผม ลงมากินเต็มแล้วครับ นกน้ำนะครับ บ้านผมยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม นี่ครับ นู่นครับ นู่นครับ ไปแล้วอีกหนึ่งครับ นะครับ เป็น 10 แล้วครับ นะครับ เกาะที่ต้นนะครับ นะครับ ไปครับ มันไปเกาะต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ เกาะต้นนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ นกกระเจาเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผม นกกระยาง นกกระเจาถือว่าเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผม ถ้ายิงก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอ้โห ผมต้องเปียกแล้วครับงานนี้ โอ้โห ไม่พลาดจริงครับ นะครับ ไปอีกตัวนึงครับ ไม่พลาดจริงครับ หมายนี้ครับ โอ้โห ดูครับ น่าจะยังไม่มีใครมาใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำครับ ไม่มีใครเดินลงมานะครับ นี่ครับ โอ้โห หมายนี้ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นครับ แต่ว่ามาเห็นจริงๆ นี่บอกเลยครับว่าเยอะนะครับ นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย ผมไม่ได้ลงมานานครับ เพิ่งลงมานะครับเนี่ย โอ้โห ดูทางครับ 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 เดี๋ยวจัดไปครับ คันหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ดูทางสวยมากครับ เป็นปล่องเลยนะครับ เป็นปล่องวิ่งออกมาจากที่นู่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ ดูครับ เห็นไหมนกครับ นกยังเยอะนะครับ บ้านผมนะครับ นี่ครับ เพียบเลยนะครับ น้ำยังเหลือเยอะนะครับ ตรงนี้ ข้างในนะครับ ผมว่าถ้ามายิงกลางคืนก็น่าจะได้นะครับผม นี่ครับ หมายเด็ด เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กับดักก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ นี่ครับ ผมใส่เสร็จแล้วนะครับผม ดูครับ สุดยอดมากนะครับ ตรงนี้ ทางนี่ โอ้โห สวยมากครับ นี่ผมใส่ไปคันหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับทางเขาครับ วิ่งไปนี่ครับ วิ่งไปนี่ครับ อันนี้ผมใส่เสร็จนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม นะครับ ผมใส่ไปถึงนู่นนะครับ อันนี้ครับ มีไปหมดแล้วครับ ไปถึงนู่นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีไหมนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ นี่ครับ ดูทางครับ นี่ครับ มันวิ่งออกมาครับ เห็นไหมครับ เป็นรูนะครับ สวยมากครับ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาดูกันใหม่นะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูรูครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ ผมว่าอยู่นี่ไม่ต่ำกว่าสามตัวครับหนูครับ ดูครับ ผมว่าจะใส่กับดักนี้นะครับ อีกสี่คันนะครับ อยู่นี่ใส่ไปแปดคันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ย ดูมันกินครับ เละหมดครับ ดูครับข้างในครับ ดูทางมันครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้องเดินลุยน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ครับ แต่ผมเดินหาหอยเชอรี่แป๊บนึงครับ